สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเรา OS Caster Life อีกเช่นเคยค่ะ
เย้
ซึ่งที่ผ่านมานะคะ เมื่อ2-3วันนี้ใช่ไหม เราก็ได้จัดงาน Caster Day นะคะที่ Union Mall นั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ
หลายคนที่ไม่ได้ไปเนี่ยเรียกได้ว่าพลาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีจัดแคสเกมสดๆในโรงหนังด้วย
สนุกมาก ใช่แอร์เย็นๆเฉียบๆเงี้ยแล้วเกมแบบน่ากลัวน่ากลัวโอ้ยบรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะเอาเป็นว่าก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ
ใช่ หาเสียดาย ค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าก็อาจจะมีมั้งนะต้องถามทีมงานนะ
ก็ไม่รู้ก็มั้ง
วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ Trick for YouTuber วันนี้จะเป็นอะไรไปดูเลยครับผม
ไปดูกันเลยค่ะ และ Trick for YouTuber ในสัปดาห์นี้นะคะ นั่นก็คือเกมน่าแคสประจำเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ มีเกมอะไรบ้างเอ่
ว้าวต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเกมที่เอาเกมเก่ามาทำใหม่นะครับอย่าง
ย อือหือ
Worms World Party Remaster
ไอเกมหนอนใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครเคยมีประสบการณ์การเรียนคอม
อ่า
ที่แบบว่าอยู่ในห้อง คือมันเป็นเกมที่ไม่ได้กินสเปคมาก
คือมันเป็น มันเป็นไฟล์เล็กๆ และสามารถเล่นกับเพื่อนได้
ใช่ ใช่ซึ่งเครื่องนึงอ่ะมันเล่นได้มากสุดเท่าที่ผมจำได้นะ คือ 8 คน
โหย
และเครื่องเดียว คือมันเป็นเกม turn-based ที่แบบว่าผลัดกันยิงกันไปกันมานะสำหรับเกม
ค่ะ
Worms นะ ก็ในครั้งนี้เนี่ย ก็จะกลับมา remaster ซึ่งคุณภาพเนี่ย ความละเอียดของภาพก็จะมากถึง 1080p Full HD รองรับ
โอ้โห
60 fps ด้วยนะครับผม
โอ้ my god
รองรับระบบ controller ใช้จอยเล่นได้สบายมากนะครับสำหรับ
อื ม
Worms World Party นะ เล่นผ่านเน็ตได้ด้วย และมีการ์ดใน Steam ให้สะสมด้วยนะสำหรับ
ค่ะอือหือ
World Party ใครที่ชอบแคสเกมเป็นกลุ่มนะ ลองไปจัดกันได้ครับผม
ครับผม
สำหรับเกมที่ 2 ครับ How to Survive Third Person Stand Alone นะครับ
Doesn't that sound great?
เกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่ออกมาเมื่อหลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าในครั้งที่แล้วเนี่ย เขาได้เป็นมุมมองที่แบบว่ามุมสูง
เขาเรียกว่าเป็นมุมมอง การเล่นแนว Hack and Slash นึกถึง Diablo ไว้คล้ายๆกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเขาทำตัวออกมาตามชื่อเลยก็คือ Standalone แยกออกมาเป็นตัวเกมเดี่ยว ก็เท่ากับว่าคุณต้องซื้อเพิ่มนะฮะเพื่อที่จะเล่นในโหมด
อืม
Third Person นั่นเองโหมด Third Person เป็นยังไงก็แบบว่ามุมมองบุคคลที่ 3 ที่ผมชอบ cast บ่อยๆอย่าง Resident Evil 4 หรืออะไรพวกนั้นอะนะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครเนี่ยที่ยังไม่ได้รู้จักเกมนี้นะคะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแล้วก็มีการ craft ของด้วย
ถูกต้องครับคือหลักๆเลยก็คือ แบบธีมซอมบี้เป็นคอนเซปต์ซอมบี้นะสำหรับ
ค่ะ
How to Survive นะใครที่ชอบเล่นกับเพื่อนนะเดือนนี้เกมเล่นกับเพื่อนเยอะเหมือนกันนะ
อืม ใช่มีเกม cast กับเพื่อนเยอะมากๆเลยนะคะแล้วราคาก็ไม่แพงด้วย
ใช่ ถูกต้องครับสำหรับเกมที่
โอเคค่ะ
3 ครับ Feast ครับ เกมแอคชั่นอินดี้ผจญภัยในป่าใหญ่ภาพ 2 มิติ side scroll นะฮะรวมการเล่นแบบตะลุยด่านพร้อมทั้งมี
อืม
puzzle ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ให้เผชิญหน้ากันนะ ผู้เล่นก็จะต้องอาศัยเอาตัวรอดกับสัตว์ประหลาดมากมายนึกถึง Limbo นะคล้ายๆกันนะ
อืม
รวมไปถึงใช้ไหวพริบด้วย
ก็เหมือนแบบเดินข้างๆใช่ไหมใช่เป็นเกมเดินข้าง
ใช่ เป็นเกมแนว side scroll เดินแบบว่าด้านซ้ายด้านขวา
ๆอ๋อมีการแบบว่าแก้ปริศนาไปด้วย
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ก็คือมีศัตรูเยอะแยะ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเกมแนว adventure เล่นแบบสบายจะว่าสบายดีไหม puzzle เนี่ยผมไม่เก่ง puzzle
เออ puzzle ก็ไม่สบายนะแต่ว่ามันก็จะเหมือนแบบให้เราไขปริศนาสนุกไปกับมันเนาะ
มันก็ยากนะ ใช่ ใช่ก็สำหรับ
ค่ะ
side scroll ใครที่ชอบแนวนี้ก็อย่าลืมนะครับผมและเกมสุดท้ายครับ
ครับผม
DGU ย่อมาจาก Dead God University นะ
อุ้ย สุดยอดมากๆเลยเพราะว่าภาพของเขาเนี่ย
เห็นพี่แป้งชอบนะ
น่ารักมากเลยนะเป็นหัวเหลี่ยมๆแบบแบ๊วๆอย่างนี้
ถูกต้องสาวๆน่าจะถูกใจนะฮะสำหรับเกมอินดี้ภาพสุดน่ารักขุมพลัง
ค่ะ
Unreal Engine
อือหือ
4 นะ ซึ่งเราต้องรับบทเป็นนักเรียนของจอมมารนะฮะซึ่งเราจะต้องเรียนรู้วิธีในการจัดการเป้าหมายต่างๆด้วยวิธีการที่ชั่วร้ายนึกถึงอะไรนึกถึงเกมอะไร
นึกถึงเกมลูเซียส
ใช่เป็นเกมแบบว่าคือมันชั่วร้ายอะแต่คงไม่ขนาดเถื่อนดิบเหมือนลูเซียนแบบ
ใช่ค่ะแต่อันนี้คือแบบเป็นชั่วร้ายแบบเหมือนแกล้งขำๆกวนๆเกรียนๆอย่างนั้นมากกว่านะคะ
นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว puzzle เหมือนกันแต่ว่าเป็นใน3มิติ
ค่ะ อื
นะครับผมใครที่ชอบใช้สมองชอบเล่นเกมไขปริศนานะฮะอย่าลืมไปลองกันนะครับเดือนหน้านะฮะ
ม เกมนี้ต้องลองจริงๆค่ะเป็นไงสี่เกมนี้อีคิวอยาก
ใช่ครับ
cast เกมไหนมากที่สุด
ผมเหรอ ผมสนใจ
อืม
ผมสนใจ How to Survive กับ Dead God University นะ น่าสนใจเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดว่ามันจะเครียดเลยดิ ถ้าเล่นเกมแนว puzzle คือผมไม่เก่ง puzzle ไง
อ่า
แต่เป็นคนชอบเล่น puzzle เหมือนกัน แต่ก็ไม่เก่งอ่ะก็เลยน่าสนใจอยู่แล้ว
อืม เป็นแป้งเนี่ยแป้งจะเลือก Dead God เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างกวนอะแล้วมันสามารถหยิบตัวละครมาเล่นได้เยอะเนาะ
แต่ก่อนอื่นเหนืออื่นใดนะ ต้องแคสเกมที่ค้างไว้ให้จบก่อนสำหรับผมนะ
<laughs>
ก่อนที่จะเล่นเกมอื่นเลยเนี่ย ห้ามข้ามเด็ดขาดไม่งั้นโดนด่าแน่นอนนะ
จ้ะ โอเคค่ะและนี่ก็คือเกมน่าแคสประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ
และช่วงต่อไปครับเป็นช่วง Clip of the Week
Clip of the Week
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station
และก่อนที่เราจะไปดูคลิป of the Week ในสัปดาห์นี้นะคะ แป้งขอถามหน่อยว่า EQ เคยดู Vine เปล่า
ผมไม่เคยดูหรอกแต่รุ่นน้องผมเขาดูว่าแบบว่าเป็นชายรักชายอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
Vine ที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแอปที่เขาจะแบบ7 วิอ่ะเคยดูป่ะ
เหรอ อ๋อ Best Wine
ใช่ Best Wine นั่นเอง
ก็คือมีแฟนเพจอยู่ตอนนี้หลัก10 ล้านนะที่ของฝรั่งเขาทำกันเขาจะเป็น
อืม
แบบว่าคลิปวิดีโอ7วิใช่ไหม ที่ทำอะไรตลกตลก
ใช่แล้วก็จะแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยเออตลกตลก
เป็นคล้ายๆ home video นะวันนี้มีอะไรครับพี่แป้งครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีคลิปของน้องคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Master Bation นั่นเอง เขาได้ทำคลิป Best Wine มาค่ะ
ว้า ว
ซึ่งเราก็ได้เลือกมาเพราะว่ามันแบบฮามากๆเลย เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
yeah
และนี่ก็คือเวลาที่คุณข้ามถนนและได้ยินเพลงโปรด ทนไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้และนี่ก็คือเวลาที่คุณโดนกักบริเวณที่บ้าน กลับไปอยู่ในห้องไป
เสียงแม่กู
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
และนี่ก็คือเวลาที่เพื่อนขอคุณกินและคุณขอเพื่อนกินบ้าง
เฮ้ย ขอกินบ้างดิ
อ๋อนี่อ๋อขอจะชิมบ้างได้ไหม
ได้ ไอ้สัตว์
และนี่ก็คือเวลาที่คุณมีเงินคืนเพื่อนที่คุณยืมตังมา
เฮ้ย เงินที่ยืมฉันล่ะ
เอาไป ดี เฮ้ยเพื่อน
เงินที่ยืมฉันล่ะ
และนี่ก็คือเวลาที่คุณพยายามไดเอทอาหาร
สู้เว้ย สู้เว้ย เฮ้ย
โอ้ โอ้
ไปดีกว่า
เฮ้ย อย่าตามมา
ผมจะดูแลอย่างดีเลยครับ ปล่อยกูปล่อยกู คุณรู้หรือไม่โจรสมัยนี้ไม่ปล้นเงินกันแล้ว
หัวกูหล่อปะ
หยุดนะ
เงอะ
ฉันไม่ได้มาเอาเงิน เอาโทรศัพท์ขึ้นมา ติดตามฉัน
อะไรนะ
นี่
อย่า unfollow กูนะ
และนี่ก็คือเวลาที่คุณเต้นกับกิ๊กและเพื่อนถ่ายคลิปไว้
เอาสิเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไป
แม่บริการห้องน้ำที่นี่มันดีจริงๆ สวัสดีครับ ลูกอมไหมครับเย้ยเอ้ยเชิญนั่ง
เฮ้ยขนมของฉัน แก
พวกแกทำอะไรกันนะฮะ และนี่ก็คือเวลาที่คุณจะข้ามถนนแต่ว่าไฟจะเขียวแล้ว
เฮ้ย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกดูโกสก่อน <laughs> ไปกันเถอะปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องอายกูก็ชอบ คลิปนี้ผมภูมิใจนำเสนอเลยนะครับสุขสันต์วันเกิดครับคุณป้า
เอายังเอายัง
เป่าเค้กเลยครับเป่าเลย
เป่าแล้วนะเป่า
และนี่ก็คือ Made in China
<laughs> แปะ แปะแปะแปะ
และนี่ก็คือเวลาที่คุณอยู่บ้านคนเดียว โชโอ ผิวเอว และนี่ก็คือคลิปเตือนสติว่าอย่าหือกับแฟนตัวเอง
ทำไมไม่คิดจะไปทำมาหากินบ้างนะดูแต่ทีวีนั่นแหละทำไมทำ
บ่นหาเลยนักหนาวะ เบาเสียงแม่งเลย
ฮาอยู่นะพากย์เก่งอยู่นะ
<laughs> ภาคใช้ได้
ต้องบอกก่อนว่า Best Why เนี่ยคือการนำคลิปวิดีโอ 7 วิที่เรียกได้ว่าขำมากๆ หรือว่าเป็นที่เขาคิดว่าแบบดีที่สุดนะคะ
อ่า
เอามารวมกันแล้วก็พากย์
ครับ อ๋อคือคัดตลกตลกมา
ไม่ใช่แบบว่าเขาทำไม่ใช่เขาทำเองนะ แต่ว่าเขานำคลิปวิดีโอเนี่ยมาพากย์นรกนั่นเอง
อ่า อ๋อก็ถือว่าเป็นงานที่ create ดีนะ
ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างพากย์ดีด้วย
นอกจากการ cast เกม ใช่ครับยินดีด้วยกับคุณมาสเตอร์
แบชชั่น
เย่นะฮะและช่วงต่อไป
และช่วงต่อไปนะคะนั่นก็คือช่วง Go On
Go on และช่วง Go On ในวันนี้นะครับก็เป็นของพี่เจ Master Gamer นั่นเองนะเราทำกันมาแล้ว2คลิปนะเหลือพี่คนนี้แหละที่ไม่ค่อยจะมาเจอพวกเราเลย
ค่ะ ใช่
ไหนก็ไม่รู
<laughs> ใค้รก็ไม่รู้
นะ ก็เข้าใจว่าติดงานแหละนะอยู่ไกลด้วยอ่ะเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้พี่เจจะทำอะไรไปดูกันเลยครับผม
ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมนายแมสเซอร์นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Go On กันแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับ ก็จะมาทำคลิปสอนการ live stream ใน YouTube นั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผม live stream ใน Garena แล้วก็จะผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกขั้นตอนเกี่ยวกับการ live stream ผ่านใน YouTube ในฉบับของผมแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครจะนำไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะฮะ โอเค อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดเราเข้ามาที่ตรงนี้เราก็เข้าไปที่เครื่องมือจัดการวิดีโอก่อนนะครับ พอเรากดเข้ามาตรงเครื่องมือจัดการวิดีโอปุ๊บเราก็ไปตรงที่เขาเขียนว่ารายการถ่ายทอดสดนะครับ แล้วเรากดเข้าไปเลยนะครับ โอเคหลังจากที่เรากดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีหน้าจอว่างๆนี้ใช่ไหมครับเราก็กดตรงนี้ครับกิจกรรมสดใหม่ฮะหรือว่าเราจะกดตรงกลางนี้เลยก็ได้กำหนดเวลากิจกรรมใหม่นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคหลังจากที่มันให้เรากำหนด มันก็จะให้เราใส่ชื่อนี้คือชื่อวิดีโอคลิปนั่นเองนะครับ สมมติว่าเราจะตั้ง test test live โอเคสมมติว่าผมจะตั้งแค่นี้นะครับ ก็ส่วนเวลาเนี่ยเราจะตั้งให้มันเริ่มตอนกี่โมงก็ได้ สมมติว่าตอนนี้ 4 ทุ่มใช่ไหมครับผมก็จะตั้งให้มันเริ่มที่ 4 ทุ่มครึ่ง เวลาสิ้นสุดนี่ถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องไปใส่ก็ได้นะครับก็ถ้าเกิดเราหยุด stream ตอนไหน มันก็จะหยุดให้ตอนนั้นเองนะครับ ส่วนตอนนี้ผมตั้งเป็นส่วนตัวแล้วกันนะครับก็ปิดไว้เป็น private นะครับส่วนคำอธิบายก็อธิบายเกี่ยวกับว่า วิดีโอนี้เราทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็ live เกมอะไรก็ได้ ตามใจ โอเคก็ประมาณนี้นะครับในการเซตอะไรสำหรับ ขั้นตอนพื้นฐานนะครับเราสามารถเซตค่าขั้นสูงได้นะครับโดยการปิดแชทสดก็ได้ เห็นไหมครับมีอะไรให้ปรับเต็มไปหมดเลยฮะภาษาวิดีโอภาษาไทยตำแหน่งวิดีโอหมวดหมู่อะไรหมวดหมู่เกมถูกที่ละ โอเคเดี๋ยวเรากดสร้างกิจกรรมไปเลยนะครับ ปึ๊บ ก็คือเราจะ live stream ผ่านทาง YouTube โดยตรงไม่ได้ฮะเราต้องใช้โปรแกรมช่วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมมาจะมาบอกแล้วกันว่าผมใช้โปรแกรมอะไร เดี๋ยวผมบอก อันนี้คือเรียกภาพ เขาเรียกว่าภาพปกภาพปกไม่ใช่ภาพปกดิภาพปก ภาพปกคลิปนั่นเองนะฮะ ส่วนที่เขาแนะนำก็คือนี่ฮะ 1280 x 720แต่ส่วนมากผมก็จะใช้ 640 x 360 ประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าเกิดเรามีเราก็ใส่ได้นะฮะถ้าเกิดเราไม่มีเราก็ไม่ต้องไปจำเป็นไม่ต้องใส่ อันนี้นะฮะสำคัญเลยนะครับก็คือการเลือก bitrate ของเรานะครับ คือเราต้องดูอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับว่า bitrate ของเราเนี่ยประมาณไหน อย่างผมเนี่ยเน็ต30 เมกอัปโหลดอยู่ที่ประมาณ3 เมก ผมก็จะใช้นี่ครับ นี่ 1,500 KB ถึง 4,000 KB นะครับก็การ live stream ของผมนี่ก็จะได้ประมาณ 720 ประมาณนี้นะครับ พอเรากดเลือกตรงนี้ปั๊บนะครับก็จะมีตัวเลือกเข้ารหัสนะครับ อย่างนี้ไอ้ตรงนี้ก็ ผมก็จะเลือกเป็นโปรแกรมแปลงไฟล์อื่นๆนะครับ ก็คือเราจะใช้โปรแกรมส่วนตัวของเราเองนะครับ แล้วที่เราต้องจำหลักๆก็คือมี2ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ชื่อ stream กับ URL หลักของเราเราต้องจำอันนี้ไว้ โอเคหลังจากที่เราเข้ามาถึงหน้าจอตรงนี้แล้ว เราก็ไปดูที่โปรแกรมที่เราจะใช้เสริมนั่นเองนะครับ โอเค เราก็เข้ามาที่หน้าจอผมเข้ามาที่ OBS นะครับ หรือว่า Open Broadcast Software นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองกดเข้าไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นเกมต่างๆที่ผมมาเซตเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นเกม HoN อันนี้เป็นเกมต่างๆ เป็นพวก GTA อะไรพวกนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เรามาดูตรงนี้ครับ ชื่อ Stream ครับ เรากด Ctrl C ไปเลย Copy เราจะนำ2อันนี้ไปใส่ในโปรแกรมฮะ เพื่อให้ YouTube กับในโปรแกรมของเรานั้น sync กัน เชื่อมต่อกันอะไรประมาณนั้นนั่นเอง จากนั้นเราก็ Copy นี้ไปก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็ไปตรงที่ตั้งค่า แล้วก็ตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราไปที่อันที่2ก็คือไม่ใช่ อันที่3ก็คือ ตั้งค่าการออกอากาศนั่นเอง ตรงนี้นะฮะสำคัญ ตรงนี้สำคัญมาก เมื่อกี้ตรงที่ผมก๊อปมา นี่นะครับ อันแรก เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ เราก็กดวางลงไปเลย มันจะเป็นจุดๆๆๆอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน โอเค แล้วก็เซิร์ฟเวอร์หลักนะ แล้วก็ Copy แล้วก็เซิร์ฟเวอร์หลักเราจะใส่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค ส่วนโหมดนี่ผมตั้งเป็น live stream นะครับ แล้วไอ้ตรงพวกนี้ก็ตั้งตามนี้เลยนะครับผม แล้วกดนำไปใช้ฮะ แล้วกดตกลง โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ setting เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ setting ในตัวโปรแกรม OBS นะครับ อันนี้ทั่วไปก็ภาษาไทย อันนี้ก็ตั้งตามที่ผมตั้งเลยนะครับ การเข้ารหัสก็ ตรงนี้สำคัญครับ ตรงนี้ Max Bitrate ใน YouTube ผมเลือก Bitrate เป็น 1,500 ใช่ไหมครับ แต่ว่าที่สำคัญถ้าเราอยากให้ภาพเราชัด เราต้องมาปรับในโปรแกรมนี้ ก็คือ Max Bitrate ของเรา อย่างผม30 เมก ดาวน์โหลด 30 เมก แต่เราไม่สนใจดาวน์โหลด แต่เราจะไปดูที่อัปโหลด อัปโหลดของผม 3 เมก ถ้าตีเป็นตัวเลขก็คือ 3,000 นะ 3,000 ซึ่งผมจะตั้งไว้ที่ 2,300 ถ้าเกิดผม live stream พวก GTA พวก Rust หรือว่าอาจจะเป็น H1Z1 ผมจะตั้งไว้ที่ 2,300 ถึง 2,500 หรือบางครั้งอาจจะมากไปถึง 2,700 นี่แหละครับ มันจะช่วยให้ภาพชัดมากๆฮะ ก็คือวิดีโอที่เรา live stream อยู่ มันจะอ้างอิงจากในนี้นั่นเองนะครับผม ก็คือไอเนี้ยที่เราเลือกไว้เนี่ย ก็ถามว่ามีส่วนไหมก็มีส่วนนิดๆนะฮะ แต่ที่จะมีส่วนมากก็คือในโปรแกรมนี้นั่นเอง โอเค ผมจะตั้งไว้ที่ 2,300 ถ้าเกิดผม stream HoN ผมก็จะลดลงมาเหลือสัก 2,000 หรือ 1,800 เพราะว่าเกมที่เขาเรียกว่าใช้จังหวะ อะไรในการเล่นพวกนี้ มันจะ delay ไม่ได้ ถ้าเกิดมันมี delay แม้แต่วิหนึ่งถึง 2 วิเนี่ย มันจะทำให้เกมเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดผมตั้งไว้ 2,300 เนี่ย ถ้าผมไปเล่น HoN ผมเล่นไม่ไหวนะครับ เพราะว่าอาจจะมีอาการ lag อาการกระตุก อาการ ping พุ่งอะไรประมาณนี้ ผมก็จะลดประมาณ 1,800 นะ ถ้าเกิดผมเล่นเกมพวก GTA อะไรพวกนี้นะครับ เขาเรียกว่ามันไม่ต้องใช้จังหวะอะไรมากในการยิงการอะไรเล่นเอาขำๆผมก็ตั้งไว้อาจจะเป็น 2,500 ถึง 2,700 ถ้าเกิดตั้งกลางๆก็ 2,300 โอเคหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจกันนะครับโอเค อันนี้ก็ ตรงนี้โหมดผมก็ตั้งเป็น live stream ตรงนี้ครับผมตั้งเป็น custom นะครับ หลายคนอาจจะตั้งเป็น YouTube หรือว่าอะไรผมจะตั้งเป็น custom แล้วกัน นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งตามนี้เลยนะครับถ้าใครไม่ทันก็กด pause แล้วกดตั้งตามได้เลยนะฮะ ไอ้พวกนี้ผมจะไม่เปิดเอาไว้นะครับเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าตอนที่เราอัดมันจะเซฟวิดีโอไว้ด้วยแต่ว่าผมไม่เซฟไว้นะครับเพราะว่า live stream ผ่าน YouTube มันก็จะ บันทึกวิดีโอตอนเรา live stream ไปด้วยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเซฟไว้ในเครื่องนั่นเอง โอเคเรามาดูวิดีโอนะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดจอที่เราใช้นั่นเองนะครับเลือกการ์ดจอแล้วตรงนี้ก็คือbest resolution นะครับผมก็อันนี้ก็ใส่ขนาดจอของเราไปนะฮะก็ 1,600 คูณ 1,600 คูณ 900 อันนี้ก็ resolution downscale นะครับผมก็ตั้งไว้ที่ 720p อันนี้ก็เร็วที่สุด FPS ก็ 30 พอถ้า 60 นี่คงจะยังไม่ไหวนะครับ ส่วนเสียงนี่ก็ตั้งไมโครโฟนของเราไปเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแบบไวๆนะ โอเคไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งอะไรนะครับ ขั้นสูงนี่ก็ ตั้งประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ไปดูคลิปของหลายๆคนมาแล้วก็เอามา adapt กันจนเข้ามาเป็นสไตล์ของเราเองแหละนะ ก็มีถามเทพเจ้าแห่งการ stream อย่างแทน X ด้วยนะครับผมเขานี่เป็น เขาเรียกว่าสตรีมเมอร์ที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้ทางด้านนี้มากๆฮะ นี่ครับก็ตั้งประมาณนี้เลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจโอเคแล้วเราก็กดตกลงไปเลยนะครับผม ตอนแรกเนี่ยเราจะยังไม่มีไอ้ฉากพวกนี้นะครับเราก็ต้องคลิกขวาแล้วก็เพิ่มฉากเข้ามาก่อนนะครับแล้วเราก็ใส่ชื่อหลังจากนั้นเราก็จะได้ฉากแบบนี้มา แล้วตรงนี้เราก็ยังจะไม่มีอีกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยไอ้2ช่องเนี่ย สมมติว่าผมจะบันทึกหน้าจอใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ monitor capture ก็คือบันทึกหน้าจอสมมุติว่าผมจะ live stream เฉพาะหน้าจอ ผมจะ live stream หน้าจอของผมโอเคผมจะลองเริ่มกดเริ่มสตรีมมิ่งนะครับ มันก็จะเตือนเกี่ยวกับ OBS please make sure อะไรสักอย่างนี่นะฮะ capture อันนี้เพราะว่าผมเปิดโปรแกรมอัดวิดีโอไปด้วยไงฮะมันอาจจะมีปัญหาแบบตีกันอะไรอย่างงี้นะเราก็กดอันนี้ไปเลยไม่สนใจไม่สนใจนะครับผม ลองกดดูตัวอย่างไปเลยฮะ เราไม่สนใจฮะก็คือ เราอัดวิดีโอไปด้วยแล้วมันก็ตีกับ stream ไปด้วยผมก็งงๆเหมือนกัน ว่ามันเกิดจากอะไรเพราะอะไรหรืออย่างไรนะครับผม โอเค ตอนนี้เราจะกดดูตัวอย่างเนี่ยกดดูตัวอย่างก่อน Test Live มาดูกันครับว่าภาพจะส่งมาจากโปรแกรมได้หรือเปล่า อันนี้เรากำลังจะดูตัวอย่างกันนะครับ คือมันจะมีหน้าจออัดวิดีโอไปด้วยแล้วมันก็ตีกับ
เรา
stream ไปด้วยผมเห็นไหมครับ โอเค ภาพที่ส่งมาจากโปรแกรมเราก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วแหละนะ ก็ถ้าเกิดเราจะกดเริ่มสตรีมมิ่งแล้วกดตรงนี้เลยครับกดปุ๊บ มันก็กำลังจะเริ่มขึ้นละ มันกำลังคำนวณอยู่ โอเค ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้ก็คือเราเริ่มสตรีมมิ่งแล้วนะครับผม แล้วถ้าเกิดเราอยากจะหยุดเราก็กดตรงนี้ปุ๊บ เราก็หยุดแบบดื้อๆอย่างนี้ไปเลย โอเค แล้วหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นความรู้นะครับสำหรับสตรีมเมอร์หน้าใหม่ๆที่อยากจะมา stream เกมนะครับ โอเค ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดวิดีโอที่เรา live stream เสร็จมันก็จะมาอัพขึ้นตรงนี้เองเห็นไหมฮะ พอมันอัพมาขึ้นตรงนี้เองปุ๊บ มันก็จะดูย้อนหลังได้นั่นเอง และนี่คือประโยชน์ของการ live stream บน YouTube นะครับ โอเค เรากลับมาที่โปรแกรมแล้วก็อย่าลืมกดหยุดตรงนี้ด้วย เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง OS Channel ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ผมจะมาทำอะไรในคลิปหน้าก็รอลุ้นกันนะฮะ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายทุกๆคนครับผม บ๊ายบาย
เย
เย้้
แล้วจะเห็นได้ว่าใน 3 สัปดาห์นี้เนี่ย พวกเราเนี่ยไม่ได้ cast เกมเลยเป็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราล้วนๆเลยนะคะ
อ่า ใช
เพื่อที่จะให้น้องๆ
่
แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นมุมอีกมุมหนึ่งของเรา
ใช่เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ใช่ค่ะ
แคสเกมมาเยอะแล้วก็แบบว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี้บ้างเล็กน้อย
ก็กลัวเพื่อนๆเบื่อไง ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนแบบขอแบบไปกินข้าวบ้าง
ใช่
ร้องเพลงบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเลิกแคสเกมนะ
ใช่
คือยังแคสอยู่ปกตินะ
เราไม่ได้เลิกนะ
โอเค
โอเค
นะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่เจด้วยช่วงนี้แกยุ่งๆแกเป็นครูฝึกสอนอยู่ครูวิชาอะไรนะอะไร
ใช่ วิชาพละ
พละเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอพูดมันรู้เลยเนี่ย
ไม่ใช่
วิชาอะไรนะ
วิชา อะไรก็ไม่รู้
คอม
แต่ไม่ต้องไปเรียนกับมันนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันติดเกม
อ๋อเดี๋ยวเขาจะเอา Word มาวาดรูปอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
<laughs> ให้เด็กเล่นเกมในคาบทัวร์เลยพี่เจเนี่ย
จริงๆต้องแบบว่า เด็กไม่ต้องเรียนละ เอาวันนี้ทุกคนมาเรียนกับคุณครูเจ
วันนี้เล่นครับ ตีหงตีฮูอะไรสักอย่าง
ดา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 
พูดไม่ได้ ส่วนพี่เจก็ขอให้
ขอให้
ตั้งใจสอนเด็กๆนะ
<laughs> อย่าติดเกมให้มันมากนะฮะ
ใช่ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับติดตามพวกเราได้ที่ OS Channel กดซับด้านล่างนะครับผมและใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะสมัครเข้ามาได้ที่ caster.os.co.th นะครับผม
ครับผม
แล้วก็จะสุ่มเลือกคลิปที่ดีที่สุดนะฮะในช่วง Clip of the Week นั่นเอง
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
ถ้าใครอยากดูคลิปเกมๆของพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมกดตรงนี้เลย OS Friday
เย้สำหรับใครที่อยากดู OS Caster Live ย้อนหลังครับ ด้านนี้เลยครับผม และอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกันนะ
เย้